ตอนนี้พี่มุกกำลังแวะซื้อสตรอเบอรี่
แพ็คเท่าไหร่นะครับ
ไปฝาก
180
น้องๆ
140 100ค่ะ
นะจ๊ะ ลูกเล็กตัวนั้น เอาพี่มูจ่าย อันนี้เป็นข้างในเป็นสวนนะคะ สวนสตรอเบอรี่เราเข้าไปถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะเข้าชมฟรี
นี่
นี่ไงตรงต้นสตรอเบอรี่
สวนสตรอเบอรี่
นี่มันยังไม่ทันได้ไงเลย
เออมันต้นหน่วยเล็กๆเลยอ่ะ
เด็กอยู่เลย
เป็นหน่วยเล็กๆอยู่เลย อันนี้บักฟักบักแตงบักแตงต้นนะพี่น้องนะขอยมาทางเหนือขอยกสิเว้าเหนือนะเจ้า
ใครเหี้ย ของโปรด
นี่อย่าง นู่นทางนู่นกับเป็น <laughs> พี่หมูปอทิ้งใส่อีกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกที่
เออ ชวนทางภาคเหนือนี่ไม่ชิงช้าทุกหม่องเออ
ทุกอันเลยอ่ะชิงช้าเต็มเลย
เออ
ไปเมืองใดก็เจอแต่ชิงช้า
เออว่ะ นี่สตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะทุกคนสตรอเบอรี่ทั้งนั้นสตอไหมสตอไหม
ว้าว
สตอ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 สตรอเบอรี่ยังไม่ทันสุกเลย
อันนี้ไง
เขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง
นี่มันเน่าเหรอ
เออปะ มันร้อนแดด สวนเขา พี่มุถ่ายสิ ถ่ายรูปสิ เออสตรอเบอรี่ มุกลับแล้วนะไล่สตรอเบอรี่ กลับแล้วนะคะพี่มุหันมาบ๊ายบายหน่อย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้เราได้ถ่ายทำ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน